สวัสดีครับหลานๆที่รักทุกคนครับ ไขข้อสงสัยในภาษาไทยให้หลานฟังคราวนี้ จะเป็นการตอบคำถามหลานๆที่สงสัยในเรื่องของ อักษรสามหมู่ หรือ บางครั้งก็เรียกว่า ไตรยางศ์นะครับ ก่อนที่หลานๆจะไป ทราบเกี่ยวกับเรื่องของอักษรสามหมู่นะครับ อยากจะ เสริมความรู้ให้กับหลานๆนิดหนึ่งก่อน นะครับ แต่ว่า ก่อนที่จะเสริมความรู้ เป็นการเติมเต็มขอ ย้อนถามการบ้านเมื่อครั้งที่แล้วก่อน <laughs> ครั้งที่แล้วฝากหลานๆไปบอกว่าให้ไป ท่อง บท คาถาพยัญชนะวรรคโดยให้ท่องเป็นการบ้านเป็นยังไง ท่องได้ทุกคนหรือยังนะได้ นะ อย่าลืมนะว่าต้องท่องให้ได้นะไม่งั้นคาถาไม่ขลังนะ <laughs> คาถาไม่ขลังนะ คาถาพยัญชนะวรรค ต้องท่องจำชนิดที่ เดินไป สะดุดตอล้ม ยังลุกขึ้นยังจำได้แม่นยำไม่หลงไม่ลืมนะ <laughs> ต้องจำให้แม่นยำนะลองดูสิว่าจำได้แม่นยำหรือยัง <laughs> กากากางะจาจาจายะตาตาตานะตาตาตานะ ปาผาพามะยะระละวะสาละอังเนี่ยต้องจำให้แม่นยำอย่างนี้มันถึงจะขลังนะ <laughs> เอานี่เป็นการทวน ย้อนถามเรื่องการบ้านที่ให้ไปว่าจำได้ยังเอาที่หลานๆท่องพยัญชนะวรรคบาลี ในการบ้านที่ท่องไป นั้นน่ะมันมีอยู่สามสิบสามตัว ทีนี้มันมีตัวหนึ่งที่ไทยเราไม่ใช้ก็คือตัวนิคหิต ไทยเราไม่ได้ใช้เป็นพยัญชนะก็ตัดออกเพราะฉะนั้นคำภาษาบาลี จากสามสิบสาม ถ้าตัดนิคหิต หรือตัวที่ออกเสียงเป็นอังออกเสียงถ้าเป็นวรรคพยัญชนะวรรคบาลีสันสกฤตนั่นหมายความว่ารวมทั้งคำภาษาที่เป็นอักษรสันสกฤตด้วย ก็จะเพิ่มเข้ามาอีกคือเพิ่มตัว สอสลา สอฤาษีนะครับ เข้ามาอีก นะ เพิ่มสอสลาสอฤาษีเข้ามาอีก ก็จะกลายเป็นพยัญชนะ จากเดิม ของภาษาบาลี สามสิบสามตัดนิคหิตออกเหลือสามสิบสอง แล้วเพิ่มตัวสอสลาสอฤาษีซึ่งเป็นคำสันสกฤต บวกสองเข้าไปก็จะกลายเป็นสามสิบสี่ นะ จากสามสิบสี่ตัวนี้ จะไปจัดเป็นอักษรสามหมู่ เพื่อให้เสียงมัน ครบ ของคำในภาษาไทยก็จะต้องเพิ่ม พยัญชนะเติมเข้าไปอีกสิบตัว นะครับ เมื่อเพิ่มพยัญชนะเติมสิบตัว ตัวนี้พยัญชนะก็จะครบทั้งหมด สี่สี่ตัว <laughs> นะ นะเอาทีนี้เพื่อไม่ให้มันเยินเยอะ ไปถึง การแปลงร่าง พยัญชนะวรรคให้มันเป็น อักษรสามหมู่ มาดูต่อไป ตัวที่เป็น วงกลมสีแดงเติมมาทีละตัวทีละตัวทีละตัวเนี่ยนะครับตั้งแต่ตัว ขอขวด <laughs> ตัวคอคนแต่ว่าขอขวดตัวขอขวดคอคนเนี่ยเดี๋ยวนี้เราเราไม่ใช้แล้วล่ะเราไม่นิยมใช้แล้วนะครับแต่ว่าโบราณยังใช้อยู่นะครับนะอย่างที่เติมมาทีละตัวทีละตัวทีละตัวเนี่ย จนครบสิบตัวสุดท้ายคือตัว ฮอนุคู่ <laughs> โดยสรุปก็คือว่าตัวอักษรที่เพิ่มเข้ามาเป็นวงกลมสีแดงทีหลังเนี่ยครับตั้งแต่ตัว ตัวแรก คือตัวคอขวดไปจนถึงตัวฮอนกฮูกตัวสุดท้ายนะครับนั่นนะคือเขาเรียกกันว่าพยัญชนะเติมซึ่งมีสิบตัวนะครับตัวอักษรทั้งหมดก็จะครบสี่สิบสี่ตัวนะครับจากนั้นเราก็จะมาดูภาพของการ แบ่งพยัญชนะ เป็นอักษรสามหมู่หรือไตรยางศ์นะครับ เมื่อครบสี่สิบสี่ตัวเสร็จแล้วปุ๊บ ต่อไปมาดูตารางสี่สิบสี่ จะแปลงร่าง ให้กลายเป็นไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่ <laughs> นี่เล่าให้ฟังว่าลำดับมันมาจากนี้นะครับ เมื่อได้สี่สิบสี่ตัวปุ๊บก็มาแปลงร่างจากสี่สิบสี่ให้เป็นไตรยางศ์หรือเป็นสามหมู่ นะแปลงเป็นสามหมู่นี้ ก็จะได้เป็นแถวที่หนึ่งของทุกวรรคเนี่ย ดูจากตารางเนี่ยจะเห็นว่าแถวที่หนึ่งของทุกวรรคเนี่ยก็จะจัดเป็น หมู่อักษร กลาง นะหมู่อักษรกลางซึ่งจะมีอยู่เก้าตัวเนี่ยดูดู แถวที่หนึ่งของทุกวรรค ไล่ลงมาตามแนวตั้งเนี่ยครับจะเป็น อักษรกลางมีอยู่เก้าตัวพอ แถวที่สองของทุกวรรค ไล่ลงมา ก็จะเป็นอักษรสูงซึ่งจะมีอยู่สิบเอ็ดตัวนะครับ ทีนี้มาถึงแถวที่สามแถวที่สี่และแถวที่ห้านี่ จะเป็นกลุ่มอักษรต่ำนะครับเป็นกลุ่มอักษรต่ำ และอักษรต่ำนี่ก็ยังแบ่งไปอีกเป็น สองพวกนะครับคือเป็นอักษรต่ำคู่กับอักษรต่ำเดี่ยว นะด้านหลังดูแถวที่สามกับสี่นี่ จะเป็นอักษรต่ำคู่เพราะมันจะมีเสียงคู่กับอักษรสูงนะครับ นะ นี่นี่นี่สามสี่นี่จัดเป็นอักษรต่ำคู่นะ พอมาถึง แถวที่ห้านะครับไปถึงแถวที่ห้า แถวที่ห้า ของทุกวรรคนะ แถวที่ห้าของทุกวรรคเริ่มตั้งแต่ตัวงองูมันนะครับ จะ จัดเป็นอักษรต่ำเดียวนะอักษรต่ำเดียวนะครับ อักษรต่ำเดียวนี่เป็นพวก แถวที่ห้านะครับแถวที่ห้าของ ทุกวรรคแถวที่ห้าของทุกวรรคนี่จะเป็นอักษรต่ำเดียวนะครับเนี่ยไล่มาตั้งแต่ตัวงองูลงมาจนถึงเศษวรรคนะครับเป็น ตัว ยอรอลอลอจุฬาแล้วก็วอแหวนนะครับนี่เป็นพวกอักษรต่ำนะครับเป็นอักษรต่ำแต่เรียกว่า เป็นต่ำเดียวนะครับที่ว่าเป็นต่ำเดียวก็เนื่องจากว่า เขาไม่มีเสียงคู่กับใครเลยก็เลยเรียกว่าอักษรต่ำเดียวนะครับ ทีนี้เพื่อให้หลานๆเข้าใจเกี่ยวกับ อักษรต่ำคู่ กับอักษรต่ำเดี่ยวก็จะ ให้หลานๆดูภาพนี้นะครับนะอักษรต่ำคู่นั้นหมายถึงอักษรต่ำที่มีเสียงคู่กับอักษรสูงนะ ดูภาพทางด้านซ้ายมือนั้นจะเป็นอักษรต่ำมีสิบสี่ตัวนะครับทางด้านขวาจะเป็นอักษรสูงมีสิบเอ็ดตัวนะครับเพราะฉะนั้นจะชี้เห็นถึงว่าอักษรต่ำไปคู่กับอักษรสูงอย่างไง ยกตัวอย่างให้เห็น เช่นตัว คอควายกับตัวขอไข่เนี่ยครับ เขามีเสียงคู่กันนะเราจะสังเกตเห็นเวลาไปใช้เช่นคำว่า ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน <laughs> ค่าตัวนี้เป็นค่าคอควายนะครับ ข้าพเจ้าอันนี้ค่าตัวนี้เป็นค่าขอไข่จะเห็นว่าออกเสียงค่าเหมือนกันแต่ว่าความหมายมันต่างกันนะครับนอกจากนั้นก็จะไปดูเวลา ผันเสียงวรรณยุกต์นะผันเสียงวรรณยุกต์จะเห็นว่า อักษรต่ำกับอักษรสูงเนี่ยเสียงก็จะมาช่วยกันเมื่อมาช่วยกันก็จะผันเสียงวรรณยุกต์ได้ ครบถ้วนนะ <laughs> ได้ครบถ้วนได้ ผันได้มากขึ้นนะแต่ถ้าเกิดว่าเขาผันเฉพาะตัวเขาเองนั้นจะได้เสียงจะได้น้อยได้แค่ สามเสียงนะครับ นะอย่างคอควายอย่างเงี้ยถ้าผันเฉพาะคอควายก็จะได้เป็นว่าคาค่าคานะแต่ถ้ามาคู่กับอักษรสูงขอไข่ก็จะผันได้เสียงมากขึ้นนะจะเริ่มเป็นว่าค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 าขาเนี่ยคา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 ขานั่นแสดงว่ามันมีทั้ง อักษรต่ำแล้วก็มีทั้งอักษรสูงคือมีทั้งคอควายแล้วก็มีทั้งคอไข่ช่วยกันนะอย่างนี้เป็นต้นนี่คือตัวอย่างกรณีการผันเสียงวรรณยุกต์ของอักษรต่ำที่มีเสียงคู่กับอักษรสูงนะครับ ในตัวอื่นๆก็เช่นเดียวกันนะยกมาเห็นเพียงตัวอย่างเดียวนะครับส่วน พวกอักษรต่ำเดียว อักษรต่ำเดียวชื่อก็บอกแล้วว่าเขาเขา เสียงเสียงเดียวคือเขาไม่มีเสียงคู่กับใครแต่ว่าเวลาไปผันนั้นก็ต้องใช้ ต้องใช้ ถ้าอยากจะให้มันเสียงได้เยอะเสียงได้มากก็ต้องไปใช้อักษรนำนะครับอย่างตัวอย่างเช่นเช่นมอม้าเนี่ย ถ้าจะผันเฉพาะตัวมันเองก็เรียกว่ามามามาเนี่ยเฉพาะตัวมันเอง แต่ถ้าไปผัน ให้มันมากขึ้นจะใช้อักษรนำช่วยนะครับจะว่าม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 าหมาเนี่ยมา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 หมาเนี่ยมีตัว มีตัวหอหีบเป็นอักษรนำนะซึ่งหอหีบนั้นก็เป็นอักษรสูงแหละนะก็เอามาช่วยก็จะเห็นตัวอย่างอย่างนี้อันนี้เป็นการยกให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างอักษรต่ำคู่กับต่ำเดี่ยวนะครับ เออข้อสุดท้ายที่อยากจะให้หลานเข้าใจนะครับเอาเป็นว่า หลาน คงจะ เข้าใจแล้วก็มองเห็นภาพ เกี่ยวกับอักษรสามหมู่นะว่ามันเริ่มมาตั้งแต่พยัญชนะวรรคก็ลำดับมาเรื่อย มาจบที่การแบ่ง พยัญชนะ สี่สิบสี่ตัว ออกเป็นไตรยางศ์หรือเป็นสามหมู่ <laughs> เอาสุดท้ายจะมี แบบฝึกให้ดูนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ดูแนวตอบตอนท้าย หวังว่าหลานคงจะเข้าใจหรือสงสัยไงก็ ค่อยถามเพิ่มเติมผมจะเขียนข้อมูลลงไปสงสัยอะไรบ้างอย่างนี้เพิ่มเติมไหนก็ บันทึกตรงท้ายที่นี้ได้เอ้าขอให้หลานทุกคนโชคดี <laughs> แล้ววันนี้